สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนๆทำการสมัคร 7-Eleven Affiliate นั่นเองสำหรับตรงนี้เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้จาก 7-Eleven ได้แล้ว โดยรับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะทุกคนสูงสุดอยู่ที่ 5% นะเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับใครที่อยากทำการสมัครนะทุกคนผมก็เพิ่งดาวน์โหลด ไม่ใช่ดาวน์โหลดดิเพิ่งได้รับลิงก์มาเมื่อกี้เองนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้ผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป สามารถทำการสมัครตามผมได้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่มาเจอตรงนี้นะครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำการป้อนนะครับ อีเมลเข้าไปนะครับรหัสผ่านและทำการใส่ลิงก์นะทุกคนสำหรับตรงนี้เป็นลิงก์นะทุกคนทั้ง Facebook YouTube Twitter นะทุกคนสามารถใส่ได้เหมือนกัน และตรงนี้นะครับในส่วนของ การกรอกนะฮะหน่วยงานสังกัดสำหรับตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็น KOLS นะฮะทุกคนบุคคลภายนอกนะครับสำหรับใครที่จะทำการสมัครนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับทำการเลือกเป็นบัญชีบุคคลนะครับอย่าไปเลือกเป็นบริษัทนะครับเลือกเป็นบุคคลนะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการติ๊กการสร้างบัญชีหมายถึงคุณยอมรับเงื่อนไขสำหรับการสร้างบัญชีนะครับสำหรับตรงนี้มีแค่นี้นะทุกคน 4 ขั้นตอน 5 ขั้นตอนนะครับที่เพื่อนๆจะต้องทำการกรอกเข้าไปในส่วนของหน้านี้นั่นเอง หลังจากนั้นเพื่อนๆทำการกดลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะทำการสมัครในส่วนของ 7-Eleven Affiliate รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองเดี๋ยวผมทำการสมัครกันก่อนนะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนสำเร็จนะครับคลิกเพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำการใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งอีเมลที่เพื่อนๆทำการสมัครไปเมื่อกี้และรหัสผ่านที่เพื่อนๆทำการ กรอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับเพื่อจะทำการเข้าสู่ระบบนั่นเอง หลังจากที่เพื่อนๆนะฮะทำการกดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะทุกคนก็จะเจอแบบนี้นะครับสังเกตดูนะก็จะมีรายชื่อนะครับสำหรับ สินค้าที่สามารถ ใช้ค่าคอมมิชชั่นได้นะทุกคนได้รับค่าคอมมิชชั่นได้นั่นเองนะทุกคนสำหรับตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่จะทำนะทุกคนเลือกสินค้าที่เพื่อนๆต้องการได้เลยเดี๋ยวเอาลองเอาพัดลมหน่อยละกันนะทุกคนเป็นพัดลม 16 นิ้วนะครับเลือกเป็นพัดลมนะครับราคาอยู่ที่990 บาท กดคลิกที่เมนูสีฟ้าๆได้เลยนะทุกคนกดคลิกที่ลิงก์ได้เลยเจอแบบนี้นะครับสังเกตดูนะก็เพื่อนๆนะครับจะได้รับโค้ดนะและจะมีลิงก์นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกลิงก์ได้ด้วยนะทุกคนสามารถเลือกลิงก์ได้ด้วยนะทั้ง Facebook Instagram TikTok Twitter นะทุกคนตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้นะทุกคน TikTok มีด้วยเดี๋ยวเราเลือกเป็น TikTok ละกันนะหลังจากนั้นนะฮะทำการกรอกชื่อของแคมเปญของเขาได้เลยนะทุกคนแคมเปญที่เพื่อนๆจะต้องทำการ ใส่เข้าไปนั่นเองนะทุกคนอ่ะแล้วเราทำการใส่โค้ดเข้าไปก่อนนะทุกคนอ่ะลองใส่ดูแล้วกัน L L L ลองดูนะได้ไหมทุกคน นี่ก็จะได้รับลิงก์มาแบบนี้นั่นเองนะครับได้รับลิงก์มาแบบนี้นั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับประมาณนี้สินค้าอื่นก็เหมือนกันนะทุกคนสินค้าอื่นก็เหมือนกันเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับสำหรับตัวต่อมาที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ มาดูด้านขวามือบนสุดนะครับตรงข้างอีเมลนะครับกดคลิกเปิดมาเลยนะหลังจากนั้นนะทุกคนมากรอกนะทุกคนสำหรับ edit นะทุกคน edit profile นั่นเองนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะกดคลิกไปที่ edit profile นะสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะจะต้องทำการกรอกข้อมูลให้เสร็จสิ้นนะทุกคนตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆจะต้องทำการกรอกนะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่นะทุกคนที่อยู่นะบัญชีธนาคารนะครับที่เพื่อนๆจะต้องทำการกรอกเพื่อทำการรับนะทุกคนสำหรับค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะสำหรับตรงนี้เขาเขียนบอกว่ากรุณาก็กรอกข้อมูลนะครับเพื่อทำการ รับผลประโยชน์นะทุกคนในการชำระเงินให้แก่ท่านนะทุกคนเฮ้ยนี่ตรงนี้นะครับก็มีโผล่ขึ้นมานะสำหรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ทำการกรอกเข้าไปได้เลยเดี๋ยวผมจะทำแยกอีก1 EP ให้แล้วกันเพื่อจะไม่ให้เป็นการสับสนนะครับสำหรับการกรอกโปรไฟล์นะทุกคนที่เพื่อนๆจะต้องทำการกรอกเข้าไปนั่นเองประมาณนี้เจอกัน EP หน้านะทุกคนสำหรับการกรอกโปรไฟล์นะทุกคน edit profile นั่นเองจะประมาณนี้สำหรับ ไม่ใช่ Lazada ดิเป็น 7-Eleven affiliates นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ